สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครอบครัวทุกท่าน วันนี้ เรามาดู วัวขี้ร้อนนะครับวัวขี้ร้อน กินน้ำกัน น้ำนี่ต้องเติมทั้งวันนะครับ น้ำนี่ต้องเติมทั้งวันทีละร้อยลิตร ร้อยลิตรนี่ กินหมดนะครับหมดภายในหนึ่งวันเลย ไม่พอด้วยนะครับ วัวระยะนี้จะประเภทวัวนมนี่จะร้อนนะครับเขาจะร่างกายเขาจะร้อนจัด เราจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับต้องดูแลเป็นพิเศษ เรื่องน้ำเรื่อง ความเย็นก็ใช้พัดลม ผมใช้พัดลมช่วยเขาเลยครับ ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่นะครับยืนหอบตัวโยนเลย อย่างนี้แต่กลางคืนไม่ไม่เปิดพัดลมครับเปิดเฉพาะกลางวัน เนี่ยครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย โดยเฉพาะ อาจารย์สองตัวนี้เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเป็นอาจารย์ใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะหมดนะครับ สาวใหญ่กับสาวเล็ก สาวใหญ่กับสาวเล็กนี่มีลูกศิษย์เยอะนะครับ เนี่ยเขาก็จะไม่ร้อนนะพี่น้องถ้าเกิดว่าเราเปิดพัดลมด้วยแล้วก็ มีน้ำเย็นๆให้เขา กินตลอดนะครับน้ำเย็นน้ำสะอาดนะครับนี่ผมเปิดน้ำประปาให้กินเลย ทุกวันก็จะทำความสะอาดราง แต่น้ำจะไม่เหลือนะครับ เติมไว้ตอนเย็นเนี่ยครับเติมไว้เต็มเลย เช้าขึ้นมาก็จะแห้งนะครับเช้าขึ้นมาก็จะแห้ง น้ำจะไม่เหลือเลยครับพี่น้อง เขาก็จะกินน้ำกันกลางคืน กลางวันก็กินเยอะนะครับสองตัวนี้เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งประมาณสองร้อยลิตร ช่วงระยะนี้สองร้อยลิตรได้เลยครับ นี่นี่ครับจะไม่หอบ แต่ก็จะมีน้ำมูกไหลเป็นธรรมดานะวัวนมนี่เป็นวัวยุโรปนะครับ เขามาเกิดในไทยก็จริงแต่พ่อแม่เขาเลือดร้อยพ่อก็เป็นพ่อเลือดร้อยเพราะฉะนั้นเขาจะขี้ร้อน ขี้ร้อนก็เหมือนฝรั่งมาอยู่เมืองไทยแหละพี่น้อง ฝรั่งมาอยู่ในเมืองไทยก็ ขี้ร้อนเป็นธรรมดาครับ <laughs> นะอันนี้ก็เหมือนเป็นฝรั่งเลยนะครับเนี่ยฝรั่งมาจากต่างประเทศเลยถึงแม้จะมาเกิดในไทยก็ตามแต่ครับแต่เขาก็ได้พันธุกรรม เมืองนอกเมืองยุโรปมาเต็มร้อยครับเต็มร้อยทั้งเลือดเนื้อทั้งหน้าตาทั้งเรียกรูปร่าง อันนี้ก็ เขาเป็นวัวที่โดนปลดระวางแล้วนะครับโดนขายจะไปลงเชือดแล้ว ยังจำ แม่ดำนี่ได้ไหมครับ ดำนี้มาวันแรกผอมโซเลยครับผอมเป็นโรคปอดเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือด นะครับปอดนี่เน่าหายใจนี่เหม็นมากครับมารักษาหมดไปหลายพันบาทนะครับกว่าจะหาย ตอนนี้พอนางหายดีแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ น้ำหนักน่าจะแปดเก้าร้อยโลนั่นนะครับพี่น้องน้ำหนักน่าจะ ถึงเก้าร้อยครับประมาณถึงเก้าร้อยเพราะอ้วนมากอะครับกินนอนกินนอนอยู่อย่างนี้ ทำงานเดือนละครั้ง <laughs> นะดูแลลูกศิษย์เดือนละครั้ง นี่นี่นางไม่ไม่ไม่รอดตายมานะครับรอดตายมาเอาชีวิต รอดมาก็ สบายแล้วครับต่อไปก็อยู่ที่นี่ตลอดนะครับเป็นครูไปตลอด นะก็เลี้ยงดูกันไปอย่างกับลูกเลยครับพี่น้องนะ เลี้ยงดูอย่างกับลูก แล้วก็ไม่ได้ปล่อยไปไหนนะครับอยู่ในคอกสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละครับไม่ได้ปล่อย เพราะว่าถ้าปล่อยไปแล้วคุมไม่อยู่ครับพี่น้อง คุมไม่อยู่จะโดดโลดเต้นโอ้โหลวดหนามสูงๆนี่โดดชุยเลยครับ ลวดหนามสองเส้นนี่โดดสบาย นะอันนี้เอาเช้าๆเลยเอาชีวิต การดูแลวัวนมมาให้ดูนะครับ ฟางก็โน่นนะครับฟางก็แขวนให้กินเขาดึงกินทีละนิดละนิดไม่เปลืองขุนข้าวโพดก็ให้กินในราง น้ำก็ให้กินอย่างนี้ครับ เรื่องพื้นคอกก็จะแฉะนิดนึงช่วงนี้เพราะว่า ไม่เอาออกนะครับผมไม่กวาดออกเพราะต้องการความเย็นจากพื้นคอกด้วยแต่พื้นคอกมีปูมีรองผ้าใบนะครับมีรองผ้าใบ ก็จะปล่อยให้แฉะอยู่นิดนึง แต่เดี๋ยวพอเยอะๆก็จะกวาดออกทีเดียวนะครับตอนนี้กวาดแล้วก็ล้างคอกโรยปูนขาวฆ่าเชื้อ ก็ประมาณสามวันนะครับสามวันก็จะโกยออกทีนึง น้ำฉีดราดทีนึง โอเคครับพี่น้องให้ดูชีวิตการเลี้ยงวัวนมของซันดาฟาร์มครับ